พื้นลามิเนตราคาต่อตารางเมตรราคาเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมดูในตอนท้ายด้วยนะคะ ฝนมีวิธีคำนวณราคาพื้นลามิเนตด้วยตัวเองคร่าวๆ โดยที่เราไม่ต้องไปถามช่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปที่แล้วนะคะ ฝนพาไปดูข้อดีข้อเสียของพื้นลามิเนตนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะพาไปดูว่าพื้นลามิเนตนะคะ ราคาต่อตารางเมตรราคาเท่าไหร่พอพูดถึงพื้นไม้ลามิเนตนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายยี่ห้อในตลาดให้เราเลือกใช้นะคะหนึ่งในยี่ห้อที่นิยมใช้กันปัจจุบันนะคะ ยี่ห้อนั้นก็คือ Unix ของ scg นะคะ ก็มีตั้งแต่ความหนา 8 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็มีความหนา 12 มิลลิเมตร ซึ่งความหนา 8 มิลลิเมตรเนี่ยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 450 บาทต่อตารางเมตร แล้วก็ 12 มิลนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 550 บาทต่อตารางเมตร ราคานี้นะคะเป็นราคาที่รวมพื้นลามิเนต รวมปู โฟมรอง บัวตัวจบ แล้วก็ยาแนวอะคริลิกเรียบร้อยเลยค่ะ แต่นะคะมีข้อแม้อยู่ราคานี้ไม่รวมราคาปรับพื้นนะคะ ในกรณีที่พื้นของเรานั้นมันไม่เรียบมันไม่สามารถที่จะปูได้ปูแล้วมันก็จะอาจจะดังเสียงก๊อบแก๊บแก๊บนะคะเขาก็จะต้องทำการปรับระดับพื้นให้เรียบก่อน อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ราคาก็จะถูกลงลดหลั่นกันตามลงมาในกรณีที่มีปริมาณเยอะ ส่วนพื้นที่น้อยๆนะคะเขาก็จะคิดตีเหมาให้เลย ตรงนี้เราก็สามารถคุยกับช่างได้โดยตรงเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการคำนวณคร่าวๆได้ด้วยตัวเจ้าของบ้านเองนะคะ อย่างเช่น ห้องเรานะคะมีความกว้าง 4 เมตร แล้วก็มีความยาว 6 เมตร แล้วก็เราก็ต้องการที่จะปูพื้นขนาด 8 มิลลิเมตรนะคะ ราคา 450 บาทต่อตารางเมตร เราก็เอาความกว้างและความยาวมาคูณกัน แล้วก็คูณด้วยราคา 450 บาท ก็จะเป็น 6 คูณ 4 คูณ 450 บาท ก็จะได้ราคาคร่าวๆก็คือ 18,000 บาทนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ราคาคร่าวๆว่าห้องขนาดนี้เราต้องใช้เงินในการปูพื้นลามิเนตประมาณเท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องไปถามช่างเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาว่าสามารถที่จะไปเลือกซื้อพื้นลามิเนตได้เองไหมนั้น ก็สามารถไปดูได้ที่ โฮมโปร ไทวัสดุนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายยี่ห้อหลากหลายเกรดเลย ชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกซื้อกันได้ตามสบายเลยค่ะ ซึ่งในกรณีที่เราซื้อของมาแล้วก็จ้างปูก็มีนะคะ เราซื้อของเอง แล้วเราก็มาจ้างช่างปูอีกที ราคาปูก็ราคาประมาณ 130 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ราคานี้ก็จะบวกลบนิดหน่อย แล้วแต่ว่าจำนวนปริมาณมากหรือปริมาณน้อย ตรงนี้เราสามารถดีลกับช่างได้โดยตรงเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิ่งที่ฝนนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ พอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ฝนและทีมงานต่อไป คลิปหน้าฝนจะพาไปดูอะไร อย่าลืมกดติดตามนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ